โอ้โหว้ายปลาโอ้โหเอานี่มาเป็นบอสถามจริง เหมือนขนมขบเคี้ยวกูอะตัวเนี้ย โอ้ นี่ขนมเลยเนี่ย ไหนไหน กัดกูเข้าไหมขนมขบเคี้ยวกูเลยเนี่ย แบบเนี่ย ทอดกรอบอร่อยเลยเดี๋ยวเวลสิบแปดแล้วครับทุกคนนิดเดียวนิดเดียวข้างในนี้นะทุกคน อ้าวเออ เฮ้ย เฮ้ย อืมนี่ ไว้อีกนิดเดียวก็ไม่ให้กู เอ้ยสวยสิบแปดครับผมอือ กูโตเป็นอย่างฉลามคุณภาพชัดๆใหญ่ใหญ่เท่าไหร่แล้วมา สี่จุดสอง เมตร โคตรใหญ่ใหญ่จริงเดี๋ยวเราจะโตเป็นเมกะโลดอนอย่างมีคุณภาพลิ้นพันกูต้องตั้งใจพูดหน่อยไปเรามุดดินกัน มุดน้ำกูติดอะไรกับมุดดินนักหนาเนี่ยเพราะผมจะ fast travel อันนี้คืออ๋อกอล์ฟให้ไปกินคนเพราะมันมีไอ้ quest ตรงนี้เนี่ย เราจะไปทำ quest ของตอนนี้กันนะผมจะสู้เป็นเวลห้าเพื่อปลดล็อกอันนี้นะทุกคนตอนนี้ Bio Electric Fin fin นี่มันตรงไหนวะข้างๆปะคีบใช่ไหมวายบวกสามสิบ
อย่างโกงอันเนี้ย
อันนี้โกงจริงโกงจริงโกงเลยอะโกงมากๆอะ โอ้โห เร็วอย่าง เร็วอย่างเห็นได้ชัดอะเนี่ยยอมรับเลยใกล้รังเราพอดีเลย โดนสายฟ้าฟาด ฟาดโอ้ยฟาดฟาดอัดเรือ ยังดูอะว้ายตายแล้วเหรอโคตรกระจอกเลย ไปของ ของ ผมต้องการของผมต้องการของ เฮ้ยลงน้ำตรงนี้ด้วยด้วยวะ ขึ้นไม่ได้ช่วยด้วย ขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้ลงได้แล้ว <laughs> เฮ้เล่นกอล์ฟเหรอเล่น กอล์ฟเหรอลุงโมแต่กดโทรศัพท์อยู่นะลุงไอ้ลุง น้ำลายกูกระเด็นเลยภาคเกมนี้ไอ้เจ๊เจ๊เจ๊อย่านอนเจ๊อย่านอนเจอฉลามเจ๊อย่านอนไม่ใช่หมีอย่าแกล้งตาย ไม่ใช่หมีอย่าแกล้งตายฉลามมัน โอ้โหคนมาแล้วทุกคน ไอ้ hunter มาแล้ว รีบไปรีบไปเร็วเร็วจับกัดอีเจ๊ก่อนขอคนนึง มันอยู่ข้างหน้ามาเลยลง โอ้ยฮิว หลบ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  มันหาเราไม่เจอหรอกเราแอบมุดน้ำไปนะทุกคนเฮ้ยมันเห็นว่ะ มันเห็นมันเห็น เฮ้ยคนคน ว้าวคนเหรอครับ ฉลามพุ่งกลางอากาศอะเอาดิอืมโดดหวงสวาน ว้าวมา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 เขาให้ stun เรือ stun stun โอ้กัดกัดไอ้นี่โคตรเบาอ่ะอยากให้โจมตีเรือเบามาก แต่นี้ไม่เหมาะกับสู้กับเรือเลยต้องเป็นไอเนี่ยฟันกระดูกอะทุกคนไหนๆก็กินคนแล้วขอเวลห้าไปเลยแล้วกันขอเปลี่ยนของบ้างเถอะกูอยากได้ของใหม่ นักสะสมของอะอย่างกูเนี่ยเล่นทุกเกมแม่งต้องสะสมทุกอันเลยผมเนี่ยเฮ้ย ว้าว อ้าวจมเรือเจ๊อีเจ๊อีเจ๊ กูไม่รู้ผู้หญิงผู้ชายเดี๋ยวกูเรียกไว้ก่อนเนี่ย สะบัดเมาส์สะบัดเมาส์สะบัดเมาส์ เฮ้ยมาแล้ว ไทเลอร์ดิสัน อะไรเนี่ยใคร มา
The Hoosier Hotshot,
Hoosier Hotshot
Ensign Tyler Dixon.
ไทเลอร์ดิกสัน Hoosier Hotshot สวยแล้วมันมาแล้วทุกคน ของจริงมาแล้วของจริงมาแล้ว ของจริงมาแล้วกินคนขับเรือมาก่อนเลย อืม เอ้าโอ easy
Throwing caution to the wind,
ดิกสัน จริงๆ
the big fish
กระจอกเกินโหบอสเหรอเนี่ย แค่กัดบอสมันได้ก็จบแล้วเหมือนจัดการงูต้องตีที่หัวว่ะ อืมบอสก็ต้องฆ่าตัวบอสดิวะฆ่าตัวกระจอกทำไมอ่ะ
This.
กูขอแดกก่อนแล้วกันนะเรือเนี่ยขอแดกหน่อยแล้วกันนะ ฉลามเกยตื้นลงมุดน้ำก่อน เราได้ไอ้นี่แล้วหัวไฟฟ้าทุกคนเดี๋ยวผมกลับไปอัพให้ดูโอ๊ยโอ๊ย ไหนมาโคขอร้องหน่อยดิมึงดุจังวะ มึงคิดว่ามึงเก่งมาจากไหนวะ ตัวมึงแค่เนี้ยตัวมึงแค่เนี้ยเวลห่างกับกูตั้งครึ่งนึง โคตรกาก <laughs> ไปกับฐาน
The grotto provides a brief respite from the Sturm und Drang of the Gulf.
นี่ ได้ คีบ โอ้คีบไฟฟ้าครับ นี่ตอนแรกเป็นอย่างนี้นะทุกคนนี่ใส่มาปุ๊บ โอ้เสริมบารมีให้ฉลามตัวนี้อ่ะอัพไปเลยของมันเยอะพี่ ของมันเยอะ พี่จัดให้เต็มที่เพื่อคีบฉลามโคตรคมอ่ะ อุ้ยสีม่วง อีกทีนึงโอ้ไม่ได้หมื่นสี่นี่ ไอ้ฉลามแม่งหล่อเลยนี่คีบฉลามเดี๋ยวออกไปดูข้างนอกกันทุกคน นี่ เป็นอย่างนี้นะทุกคนคีบไฟฟ้า โอ้ยโคตรเท่อะ คีบไฟฟ้าโคตรสวยโอ้ โหเจ็ดสิบหกเลยเหรอกัดเมื่อกี้แรงสัตว์เลยอุ้ยโทษโทษพูดไม่เพราะ <laughs> ลองกัด catfish ได้ไหมโอ้ทีเดียวก็ตายอ่ะโอ้ทีเดียวตายหมดเลยเวลมันน้อยเนาะ เฮ้ยพุ่งอะไรอะพุ่งเป็นไฟฟ้าเฮ้ยโคตรเท่ชึบ โอ้โห พุ่งกดลงไปนี่ เป็นไฟฟ้าทุกคนฉลามและโดน damage ด้วยนะ อ๋อ ข้างบนข้างบนข้างบน เครื่องบน ไปไหน
Our shark hunters will not give up on finding their prey, at least until things quiet down or they run out of party.
อื ม เออ กิน ไอ้นี่มาแล้วทุกคนไอ้นักล่านะ ไม่เอาเว้ย กูจะลุยอะทำไมกูไม่อยากสู้กับมึงอะ ขอลองเซตไฟฟ้าหน่อย โอ้โหโคตรโหดเถื่อนว่ะ โอ้ยโคตรเถื่อนน่ะอันเนี้ยโอ้ย แดกให้หมด โอ้ยโอ้ยหลบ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  อืมกูสู้ได้เลย อืม อืมกัดกัดขอกัดหน่อยครับขอกัดหน่อยครับ โซนิกบูมอะรู้จักเปล่านี่ โอ้โหเราแบบเราหลบได้นะเนี่ยทุกคนโคตรเท่อะ เฮ้ยชึบ ขอกิน มาโก้ได้ไหมขอกินมาโก้ได้ไหมอ่ะขอกินมาโก้ได้ไหมอ่ะอุตส่าห์ฆ่ามัน กินเสร็จ สวยเวลสิบเก้าแล้วทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะทำให้เป็นยี่สิบไปเลยนะอาจจะพัฒนาร่างเป็น Elder นะฉลามแบบขั้นสุดยอดนะทุกคน คนมันจะหนีเราบ้าคนมันอยู่บนหลังคาเลยเหรอวะ อือหือโอ้โหโคตรโหด แม่งโคตรโหดเลยวะอันนี้ อือหืออือหือไฟฟ้า อ่ะไฟฟ้าไฟฟ้า hunter อีกตัวหนึ่งผมเห็นผมเห็นนะครับผมเห็นคุณ ตอนนี้เรือมันเวลสามสิบแล้วคือโหดมากๆอะตรงๆนะ มันอยู่ในบ้านนะทำไงอะคืออะไรวะ ไอ้เหี้ยอยู่ในบ้านกูเข้ายังไงอะเอาได้เฉย ไอ้ลงน้ำก่อน ตะกี้ผมสะบัดมันมาออกจากบ้านเฉยมีอย่างนี้ด้วยเหรอวะ
As you can see, the Gulf Coast stopped growing cotton and rice and started growing love and vacation.
ตาย quest สำเร็จครับผม เฮ้ย อะไรมาโค มาโค มาโคมึงเอาเหรอ อืม เอาเหรอร้องเป็นหมาเลยตอนนี้เราเหลือ quest เดียวนะเดี๋ยวผมจะไปเอาอันนี้ ป้ายแล้วก็ผมก็ไปทำ quest นี้นะ เราจะพัฒนาร่างให้เป็น Elder ให้ได้เว้ยเวลยี่สิบต้องมาแล้วทุกคน ไม่แน่ใจนะว่าเวลยี่สิบเปล่าอันนี้ไม่รับประกันนะ <laughs> ร้อยเมตรข้างหน้าคืออะไรวะมีของตรงกลางด้วยเหรอ ของตรงกลางด้วยเหรอพี่ เรามุดลงไปดูนะ อ่านี่ไงจริงด้วยโอ้โห มันมีแอบด้วยทุกคนโอ้ยไอมาโก้ตัวนี้มันแปลกๆว่ะฉลามยักษ์เนี่ย ไหนฉลามตัวนี้ ตอนอยู่ไหนวะ โอ้เวลสิบสองเอง อยู่คนเดียวคิดว่าจะรอดตัวอย่างพี่เหรอครับ คิดว่ารอดเหรอ stun ไป โคตรดุอัดมุมอัดมุมโอ้ครึ่งหลอดแล้ว มันไวว่ะรอบนี้มันโอ้สบายมากเดี๋ยวเราจะ ว่ายกลับขึ้นไปนะทุกคนเพื่อผมไปเอาของพอดีนะมีตรงนู้นครับผมไป let's go let's go อืม เราต้องเก็บให้ได้หมื่นสี่นะเพื่ออัปเกรดของผม ผมจะอัปเกรดคีบ คีบโคตรสวยสีฟ้าแบบ เนียนตามากอะเนาะตอนนี้ถ้าเวลต่อไปจะเป็น body electric เฮ้ยไอเนี่ยเท่ก็คือจะเป็นตัวสายฟ้าซึ่งตัวสายฟ้านี่ไม่ธรรมดานะทำเป็นเล่นไหม เดี๋ยวจะเช็คของด้านขวาก่อนนะทุกคน นี่มีของเราทีละอันเลยนะทุกคนวันนี้คลิปนี้นี่เก็บไปหนึ่ง ตัว happy
Hockey sticks are still legal according to Baton Tordu course rules,
hockey stick ไม้ฮอกกี้
but not for long. Membership Director Doug Thompson has anything to say about it.
ไป นี่มีป้ายอีกอันเก็บให้หมดครับผม
Golf ball diving is an exciting and growing field where you can risk alligators and venomous snakes for seven to ten cents per ball.
โอ้โห อันนี้คือลูกกอล์ฟนะ เพราะ ว่าถ้าตามความเป็น จริงกับลูกกอล์ฟอะเวลาเขาตีตกบ่อคนเขาจะไม่มาเก็บใช่ป่ะกลายเป็นว่าเขาก็จะมีอาชีพที่ไว้เก็บลูกกอล์ฟแต่ว่าอันนี้มันหลอกมันเขาเรียกเป็นมีมอะเยอะดีดูดิชึบ ไป กล่องอีกอันนึงครับผมเดี๋ยวจะเอาฉลามแบบ body ก็คือแบบตัวสายฟ้ากันนะอันนี้ไม่สวยใส่คู่กันไม่แบบ ไม่มีบารมีความเป็นแบบ electric อ่ะ อืมชึบเสร็จ โอ้เก็บของอย่างเดียวตอนนี้
Members of Baton Tordu who commissioned this piece apparently found it whimsical.
รูปปั้นทำจากไม้ กอล์ฟตายแล้วมี มีอะไรมีอะไร ขอคนคนหนึ่งแล้วกันนะ
Diving sector has experienced significant growth,
ไว้คนเข้ามา ตรงกลางไม่ได้เว้ย ตรงนี้เข้าไม่ได้
leaving a lot of for amusement ride operators.
เอาไปไหนเนี่ย ข้างล่างทุกคนข้างล่างมีของครับผม สวย ขออันหนึ่งนะ โอ้ยของโคตรเยอะอะตอนนี้ฟูจัดเดี๋ยวผมจะไปถ้ำนะทุกคนเดี๋ยวรอมัน
Quite a strange conglomeration of
search เสร็จก่อนเอ้ย ให้มัน search ทำไมเนาะเราไปสู้เลยดีกว่าวะ กลัวอะไรเนาะ ต้องสู้มันอยู่แล้วมาเราจะเอาตัวฉลามที่เป็นสายฟ้าฉลามสายฟ้าของผมอะ ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา อือหืออือหือ การ แดกเลย วู้พังเรือได้หนึ่ง เสร็จไปหนึ่ง เสร็จไปหนึ่งเสร็จไปหนึ่งว่ะ คนบนเรือคนบนเรือคนบนเรือ มา ลำลมไปอีกลำหนึ่งนะทุกคน เสร็จ อือ ฟาด
Of the
กัดแล้วก็ฟาดกัดแล้วก็ฟาดกัดแล้วก็ฟาดครับผม
architects.
กัดแล้วก็ฟาดไปเรื่อยผมจะเอาให้เวลหกแล้วจะฆ่าบอสตัวใหม่ขนขนเหลือแต่ซากมึงเหลือแต่ซาก แหมเรือมาอีกเหรอ ใครใครยังว่าอยู่ มึงเหรอ เหลือแต่ศพอ่ะเอามานี่ กลับไปอัพของก่อนดีป่ะตอนนี้ผมเวลสิบเก้านะผมอยากไปฟาร์มเวลก่อนให้เป็นเวลยี่สิบนะไปชึบ ไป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 เราไปเอาของกัน เก็บเลย เฮ้ย Shadow Fin
U S G A Rule four point one eight two might have saved these damaged clubs from abandonment.
คืออะไร วะ เฮ้ย Shadow Evo ได้เซตเงาว่ะ ได้เซตเงา โคตรเท่ เวลยี่สิบใช่ไหมเวลอะไรแล้วเป็นคีบของเงาอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ เท่อะไว้ง่ายอะเท่อะของจ้าบอะอัพของไม่ได้ทุกคนเราต้องกลับไปที่กลับไปที่รังของเราก่อนนะตอนนี้ไหนของผมหาไม่เจอนู่นนู่นอยู่นู่นทุกคนโอ้ไกลมากไกลมากกูไกลมาก จะเวลยี่สิบแล้วทุกคนนิดเดียวสู้ๆเฮ้ยจึ๊บสวยยี่สิบแล้วครับโอ้โห ยี่สิบแล้วครับผม ยี่สิบว่ะโคตรโหด อืมกินคนสักหน่อยวะ เรากลับฐานกันนะทุกคน พัฒนาเป็นฉลามระดับ Elder ไหมดูกัน
The bull retreats to the grotto for refuge and quiet.
อ้าวทำไมไม่กลับ อ่ะ ไป secret pet เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะต้องว่ายกลับเข้ามาใหม่ใช่ไหม ผมต้องว่ายกลับเข้าไปใหม่ใช่ไหมเดี๋ยว ชึบ อ้าวไม่พัฒนาเนี่ยมันขึ้นนะคือมันจะพัฒนาได้นี่หว่าอันนี้เราได้คีบคีบ shadow มานี่เป็นคีบแบบเนี้ยนะ จากแบบนี้แต่ผมใช้สายฟ้าก่อนนะชา shadow นี่มันบวกอะไร poison เป็นพิษอ๋อแบบกัดแล้วแบบเป็นพิษนะทุกคนเราอัพสายฟ้าให้ตันไปเลยนะ จัดไปครับผม เชโดโคตรเท่โอ้โหคีบสายฟ้าแบบ ก็นึกว่าก็กูว่าก็ซิล่าชัดๆโคตรเท่อะ ยังกับก็ซิล่าตอนเนี้ยดูดิ อ๋อฉลามตัวนี้หล่อจัด หมาโคขอร้องหน่อยครับ ขอร้องน้ำมาหน่อยนะเวลยี่สิบแล้วพี่ เวลยี่สิบแล้วขอร้องหน่อย โอ้ยเวลยี่สิบอะเวลยี่สิบอะทำไมอะ เวลยี่สิบอะ เวลยี่สิบอะโอ้โหย อยู่ไหนวะ ไหนไหนโอ้โหถือกระ stun ในตัวเนี้ยตัวเล็กแต่มาโคมันยังหลบได้อยู่ เฮ้ยเฮ้ย อืมเฮ้ยเฮ้ย ก็อดซิลล่าดีๆนี่เองก็อดซิลล่าแห่งน่านน้ำ แปซิฟิกเฮ้ยชึบ อืมนี่ quest วะเพื่อ quest แดกสิบคนแดกสิบคน แดกสิบคน วับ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  แดกสิบคน กินสิบคน กินสิบคน
His locals seldom miss an opportunity to indulge in mindless gratuitous slaughter.
กิน สิบคนกินสิบคนกินสิบคน เงื้อ กินอีกกินอีก สวย quest สำเร็จครับผม
One shot that.
กินสิบคนเองแหมธรรมดาที่ไหน เออ ผลครับผมผลแล้วก็ทำการฟาด เฮ้ยเจ๊กินทุกศพ กินศพคนหลบ ต้องทำการหลบไปด้วยนะหลบ หลบ ต้องโจมตีวะไม่งั้นไม่รอด ลบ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 วิโหดมากทุกคน คือ มันไม่ธรรมดามากเลยตอนนี้มัน เวลมันสูงกันนะ เวลสูงจริงเวลสูงจริงคือตอนนี้เราเวลยี่สิบทุกคนแต่ว่าเรือมันเวลล่อไปสามสิบแล้วนะ เฮ้ยชึบโอ้โห ว่ายหนีก่อนว่ายหนีก่อนหลบ หลบ ไอ้ห่ามาโค้มาอีก หลบ กินทุกคนกิน จะเวลหกแล้ว บอสมาแล้วครับผม เฮ้ยบอสมาตอนกูตายปะเนี่ย
The corn-fed Colossus,
Colossus
Butcher Boy Rape.
Butcher Boy Baddie Butcher Boy Baddie เรือมันเริ่มใหญ่เลยนะเริ่มโหด Butcher Boy เหรอ Butcher Boy เหรอมึง Butcher Boy เหรอ Butcher Boy เหรอ ว้าว อืมต้องชนะให้ได้ทุกคนเพื่อร่างใหม่ของเรา อืมผมผมเอาสุดแบบวันนี้ เฮ้ยชึบหลบชึบ Butcher Boy มันขับรถเหรอวะขับเรืออยู่เหรอ มันอยู่ในเรือทุกคนเราต้องพังเรือมันให้ได้ก่อนนะ พังพังฆ่าลูกเรือมันก่อนนะ มันอยู่ไหนมานี่ มานี่ไอ้ Butcher Boy แดกแม่งเลยไปสมบูรณ์เวลหก
Despite increased aerial surveillance,
อื ม โอ้ โหยังโหดวันนี้
confidence among tourists and locals alike is
ล่อไป หลายเวลมากทุกคน ว้าวว้าว ฉลามแม่งโคตรโหด ไปว่ายหนีกันทุกคนตอนนี้เราได้ร่างกายที่เป็น electric นะผมจะทำให้เป็นแบบสวยๆนะสายฟ้าโอเคถ้ำอยู่ข้างหน้านี่เองทุกคนสบายมา นี่มันบอกว่าที่เราหนีไปเพราะเรากลัวกลัวที่ไหนกูไปให้โหดขึ้น ครั้งหน้ากูจะกินมึงให้หมดเลยเราสามารถใส่ body ของ electric ครับผม
โอ้โฮ
Special Ability นี่ไง Max Speed เน้นเร็วโจมตีโอ้โหทุกอย่างคือสายฟ้าเน้นๆครับผม อัพไปด้วยมา โอ้ฉลามฟ้าโคตรโหดดูดิหน้ายังโหดเลยไม่น่าเชื่อว่า episode นี้เราจะได้ ฉลามไฟฟ้ามานะซึ่งก็หน้าตาโคตรดุอ่ะเฮ้ยอีกนิดเดียวเวลยี่สิบเอ็ดเว้ยทุกคนไม่ต้องห่วงเราลุยเลยดีกว่า ขอแค่เวลยี่สิบเอ็ดผมขอนิดเดียวเราลุย quest หลักหน่อยหนึ่งก็ได้ทุกคนเพราะว่าเหมือนผมพูดอยู่นะว่าเราจะไปลุย quest หลักยังไม่ได้ลุยเลย ไปชึบกินให้หมดกินให้หมด กินให้หมด อืม โอ้ กินปลากินปลาผมตรงนี้เขาให้กินปลาให้หมดอืม ชึบโคตรดุอ่ะ อย่างโหดเลยเนี่ย แต่กัดไม่โดนมาโก้ขอลองหน่อยเซตใหม่กูอะ สักทีนึงวะ อืมสักทีนึงสักทีนึงสายฟ้ารู้จักสายฟ้าเปล่าสายฟ้าฟาดอ่ะ อือเวลยี่สิบเอ็ดแล้วทุกคน โอ้โหไม่ธรรมดาวะ ร่างเราอะ กินให้หมด กัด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 ไอ้มาโคก่อนทุกคน ตัดไอ้มาโคก่อนนะ โอ้สตาร์ทเรือแบบฉลามเป็นหยิกเป็นง่อยอะ อือหือเวทีแล้วหกสิบเดี๋ยวนี้โคตรแรงอะ แม่งโหดจริงๆวะเนี่ยเอ้ยเรายังไม่พัฒนาร่างวะทุกคนหรือว่าเรายัง quest ไปไม่ไกลมันเลยแบบกลัวเราโหดเกินไปวะใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวผมว่ายกลับลงไปนะ ชืบ เนี่ยไม่พัฒนาจริงเลยทุกคนอัพ body อ่ะอันต่อไปต้องเท่าไหร่วะหมื่นกว่าทุกคน คือตอนนี้เราสามารถอัพได้แค่นี้นะถ้าเกิดว่างๆเดี๋ยวผมไปฟาร์มมาให้นะ โอ้ โอ้มันกัดเราไม่เข้าเลยวะดูดิเลือดเราลดอะ ไม่เจ็บเลยค่ะมาโคก็ทำอะไรเราไม่ได้ตอนนี้เราเวลแบบ stun ได้อะไรได้โคตรเถื่อนเลย โอ้โหมาสิ หนีไปไหนอะมาดิ โอ้โหโอ้โหกูสู้กับตัวอะไรอยู่เนี่ย ดูดิ มันแทบมันไม่มีโอกาสให้สู้เราอะ <laughs> คือมันสู้เราไม่ได้เลยนะทุกคนตอนนี้ ไหนไหนไหนหนานี้ อ้าวมีบอสอ้าวมีบอสเกิดขึ้นทุกคนไงดีวะเนี่ยจะไปสู้ดีเปล่าวะเฮ้ยไหนๆก็มาเนาะทุกคนใกล้จบแล้ว น่าจะใกล้จบทะเลนี้โอ้โหสู้ไปเลยเนาะจัดไป โคตรเท่อะมันสวยมากเลยอะ เออเท่เท่ผมชอบมากเลยฉลามมันเนี่ย ผมชอบมากเลยฉลามแบบนี้กูว่ากูก็ไม่เคยเห็นชีวิตจริงฉลามแบบนี้ <laughs> สี่สิบห้าเมตรไอ้สี่จุดห้าเมตร ใหญ่จริง มาแล้ว
The Sultan of Speed, the Mako.
เอเปกมาโคว่ะ มีลูกกอล์ฟอยู่ในตา เฮ้ย มาโคจากไหนโอ้เวลสิบห้าเวลสิบห้าหรอครับ เวลสิบห้าหรอครับ เวลสิบห้าหรอครับ โอ้โหเลือดลดเป็นน้ำตายนะตายนะเตะตายนะโอ้โหว่ายหนีหางจุดตูดเลย ไอ้ขี้หายครับ โอ้โหกระจอกครับกูให้โอกาสมึง กูให้โอกาสมึงสตันหนีหนิงนิ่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 ง
Fast and aggressive, the Mako is known as the peregrine falcon of sharks.
ตาย <laughs> โคตรโหดเออ quest เสร็จหมดแล้วเว้ยทุกคนสุดยอดว่ะ ง่ายจริงเฮ้ยอะไรกัดกูเหรอ มาโคกูฆ่าลูกพี่เอเปกมึงไปแล้วด้วยตัวยักษ์อะ บอสอะไรบอสยังสิวๆอะแล้วมึงจะเหลืออะไรอะไอฉลาม ไอฉลามแก่ฉลามวัยรุ่นอย่าห้าว เอาหนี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 หรอแดกแม่งเลยเลเวลเนี่ยเรายังไม่ถึงตรงนี้เราต้องทำการแบบทำนู่นทำนี่ไปเรื่อยก่อนอะประมาณนั้น แต่เราได้ไอ้นี่คีบกระดูก เอโดคีบกระดูก คือ damage resistance damage ธาตุแรงขึ้นใช่ไหมอันนี้ shadow ผมก็อัพได้ใช้ แปดพัน ซึ่งผมมีเยอะมากเนี่ยเดี๋ยวผมลองอัพให้ดูนะ โอ้โคตรคมอ่ะ เนี่ยทุกคนลองดูดิ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยแหละฉลามอ่ะโอ้คือเราเล่นเราเล่นไวเหมือนกันเนาะสีม่วงเหรอสุดท้ายไปเลยสีทองเลยครับอย่างผมอ่ะ นี่ ไหนดูดิ เนี่ยทองแบบโอ้ทองสวยแต่ผมใช้ไฟฟ้านะตอนนี้ ไฟฟ้าเท่สุดแล้วชอบชอบก็เป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้ต้องจบตัวลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมกับฉลามที่เป็นสายฟ้าแบบพุ่งแบบจะไม่ใช่ฉลามแล้วเหมือนก็อดซิลล่ามากกว่าตอนนี้ก็เดี๋ยวรอติดตามกันตอนต่อไปนะทุกคนเดี๋ยวจะพยายามไปทะเลอันต่อไปนะคือทะเลตรงนี้นะ ก็ขอบ๊ายบายกับฉลามมาชอบงับคุณด้วยนะงับงับเนี่ย <laughs> บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าผม บาย พุ่งไปเลย